ครับ บ่าวนายลูกชายนายฮ้อยครับผม มื้อนี้ก็สิพาไปเลาะป่าจักหน่อยครับ เป็นวันหยุดงาน ป่าก็บ่ไกลบ่ไกลครับ ข้างบ้านนี่นะครับ <laughs> มื้อนี้ก็สิไปเลาะเบิ่งว่า ติดตามนะครับ ว่าสิได้อิหยังครับ ติดตามนะครับผม น้องครับ หมานแล้วครับพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง สุดยอดอีหลี สุดยอดอีหลีครับ สุดยอดครับ เห็ดปวกแดงครับ เห็ดปวกแดง โอ้ย หมาน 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 หมานครับผม โอ้ย น้อง โอ้ย สุดยอดอีหลี หมู่เป็นไงเลยครับพี่น้อง มันจะพากเลยครับตอนนี้ โอ้โห ยังครับ ยังครับ ยังครับเลยครับ พี่น้องครับ มาเจออีกแล้วครับ เห็ดปวกตาบใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ย สุดยอดดีครับ สุดยอด สุดยอด สุดยอดดีครับ ก็เก็บก่อน ย่านคนไม่ยาก ครับผม ว่าแล้วเฮาก็มาชมผลงานของเฮาเนาะครับมื้อนี้ หลังจากออกจากโคกจากป่าแล้ว อื้อหือ สุดยอดจริงๆ ครับ เห็ดปวกฟานหรือเห็ดปวกไฟหรือเห็ดปวกแดงนะครับผม ช่วงนี้กำลังออกอยู่โคราชนะครับ สุดยอดเลยครับ มื้อนี้ก็ประสบความสำเร็จอีกแล้วครับผม ก็ติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าสิหมานปานใด มันหมานครับผม